ใครที่กำลังจะจบม .สาม เหมือนผมเนี่ย ก็ ตั้งเป้าหมายแล้วครับว่าจะไปต่อไหนบางคนอาจจะแบบ อยากไปเทคนิคแต่ความรู้ศูนย์ก็ความรู้ศูนย์ก็สามารถไปเรียนรู้ตั้งแต่แรกได้ สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ม .สาม แล้วนะครับ ปีนี้ก็จะจบแล้วแล้วผมก็จะไป เรียนเทคนิคในปีหน้าก็คือ อ่าม .สาม ปีเนี้ย แน่นอนออนไลน์เรียนแน่นอนเรียนออนไลน์นะครับ อ่าพอก่อนที่ผมจะไปเรียนเทคนิคผมก็จะ มา อ่าฝึกวิธีการบัดกรีก่อนการเออเดี๋ยวม .สาม เอ้ยไม่ใช่ดิพอ ไปเรียนเทคนิคเนี่ยนั่นไอเนี้ยน่าจะได้ใช้แน่ๆวิธีบัดกรีเนี่ยจบม .สาม ผมก็จะไปเรียนอิเล็กทรอนิกส์ไปเรียนเทคนิคนั่นเองโอเค ส่วนวันนี้ผมก็จะมาบัดกรีนะครับอุปกรณ์ที่ผมเอามาก็คือ ลวดอืมลวด กระดาน ตะปู ครีมค้อนแล้วก็ครีมผสมผสานเอาไว้แบบเชื่อมได้ง่าย ให้มันเชื่อมได้ดีแล้วก็ อ่านี่ก็ อันเนี้ยหัวแรง แน่นอน สิ่งสิ่งที่ต้องมีเออ ส่วนนี้ก็ตะกั่ว โอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมของแล้วก็มาเริ่มทำกัน อ่าอันนี้ก็ first time ของผมนะครับ อืม
เขาชื่ออะไร
โอเค
คอกู คอคอหมูย่าง ไม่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  โอ้ยกันหลัง หลังเอือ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  เอือเอือ
โอเคเรียบร้อย
นอน
โอเคได้ละ เอา อ่าอันนี้ผมก็ต่อไว้เตรียมที่จะต่อไว้เป็นตัว W เพื่อจะ แล้วผมก็จะเอาลวดมาเชื่อมนะครับ การเชื่อมนั้นผมก็จะเชื่อมด้วยกัน ปัดกรี เอ้ย ผมก็ใกล้ทำเลยแล้วนะครับกลายเป็นตัว V แทนก่อนตอนนี้แต่ที่รู้ตอนนี้นิ้วปวดมากกระแทกนิ้วทีสองทีสามทีแล้วก็ โฟที สี่สิบเลยเออเออ ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับ ตัว M ผมไม่ใช่ตัว W นะครับ ดูอย่างไรก็ไม่ใช่ W อ่ะต่อไปก็คือการเชื่อม ก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะบัดกรีครั้งแรก อืมใช่ first time อ่าตอนนี้ก็ต้องรีบทำหน่อยเดี๋ยวเผื่อฝนมาตกเรามาอาจจะต้องมานั่งทำพรุ่งนี้ไหม โอเค ลองกันถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ยอมเชื่อมเดี๋ยวค่อยใช้ ตัวผสมผสาน โอเคเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุกครั้งแม่แรงต้องสะอาด โอเค เอามาเอามาเอามา โอเคได้ครับไปกันตรงนี้ เอาให้มือสั่นเอาให้มือมันสั่น ต่อไปก็ตรงนี้ โอเคโอเค ทุก ทุกครั้งต้องไอ้นี่นะครับ อ่าต้องเอาหัวแรงเข้าก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ตามแล้วพอเสร็จปั๊บก็เอานี้ออกแล้วอันนี้ค่อยตามถ้า ถ้าเอาเนี่ยถ้าเนี่ยออกก่อนถ้าเนี่ยยังไม่ออกมีโอกาสที่จะไอเนี่ยมันจะติดเข้าไปแล้วก็ต้องมานั่งแงะมันออกมาไม่ได้แงะหรอกใช้ตัวนี้แหละทำได้อยู่ โอเค เฮ้ยมือสั่น เฮ้ยมือ มือสั่น โอเค โอ้โหเยอะเกินไปไหมเนี่ย เยอะเกิน โอเค อ่าแต่บางครั้งเวลาทำเนี่ยมันก็ทำกับพวกเมมบอร์ดได้แต่เมมบอร์ดก็ระวังด้วยนะครับเพราะตะกั่วมันก็นำไฟฟ้าทำไปทำมาระวังมันดูด โอเคเอาให้ สวย เร็วด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็ว speedrun สวย เอ้ย เอาเอาไป โอเค อืมสวย โอ้ย มองไม่เห็นสวย คราวนี้แหละยากแล้ว เอาเอา ถึงเวลาที่ต้องลีลาแล้วตอนนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วฝนก็ลงแล้วเป็นจนได้จะทันไหมนี่ โอเคสวย ปริด ไปขั้นตอนไปก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการบัดกรีสายไฟนะครับแต่นี่เป็นลวดแทนแล้วกัน ผมไม่เสียหาย โอ้ลอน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  โอเคถูกแล้ว โอเค เอ้ยเออ โอเค อ่าสวย โอเค สวย สวย โอเค มุกเต็มหน้าเลย อืม
ไม่
โอเค อ่ะมันกระดุนเละไปหน่อยเอียงไปเอียงมาเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าแล้วก็เอียงหลัง โอเค อย่ารีบสิ โอเค แข็งโปก โอ้ มันต้องเพิ่มตะกั่วแฮะ โอเคตอนนี้ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ ตัดลวด ก็ได้ด้านนี้ถูกละ โอเคไม่ต้องเล่นละ เสร็จแล้วครับ ตัว W เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็เมาโมกและโมกไม่เต็มหน้าเลย อ่า ก่อนจบคลิปก็ใครที่กำลังจะจบม .สาม เหมือนผมเนี่ย ก็ เอ่อตั้งเป้าหมายแล้วครับว่าจะไปต่อไหน บางคนอาจจะแบบ เอ่ออยากไปเทคนิคแต่ความรู้ศูนย์ ก็ความรู้ศูนย์ก็สามารถไปเรียนรู้ตั้งแต่แรกได้โอเค อ่า ส่วน รุ่นพี่และคุณครูคนที่ดูอยู่นะครับ ช่วยบอกหน่อยว่าผมสามารถเป็น ช่างได้ไหมครับ โอเค และช่วงนี้ก็โควิดอยู่ อย่าลืมใส่แมสเว้นระยะห่าง อ่าเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างสองเมตรขึ้นไป แล้วก็คอยฟังข่าวสารจากรัฐบาลแล้วก็คอยปฏิบัติตามด้วย อ่า ใครอยากได้เอาไปติดตั้งไว้แบบตามผนังก็ได้นะ ป้ายละสามร้อย อืม เพิ่มราคา สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่า โอ้ยโป้ง มือสั่นเลย อืม ไม่กล้าซ่าเลย โอ้